ค่ะไปดูกลุ่มมหกรรมสินค้าที่เป็นมหกรรม กล้วยหินนะคะเป็นกล้วยหินของบันนังสตาจังหวัดยะลาค่ะเป็นพืชเศรษฐกิจประจำอำเภอบันนังสตาซึ่งสามารถที่จะกระตุ้นในเรื่องของเศรษฐกิจในพื้นที่ได้เป็นอย่างดีรวมถึงการท่องเที่ยวในพื้นที่ด้วยค่ะอำเภอบันนังสตาจังหวัดยะลานะคะจัดงานมหกรรมกล้วยหินและของดีอำเภอบันนังสตาประจำปี 2567 โดยมีนายอำนาจชูทองรองผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาเป็นประธานเปิดงานพร้อมด้วยนายอำเภอบันนังสตาข้าราชการผู้นำท้องที่ท้องถิ่นพ่อค้าเยาวชนและประชาชนชาวบันนังสตาร่วมเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้นะคะทำให้บรรยากาศเป็นไปอย่างคึกคักเลยค่ะสำหรับภายในงานนะคะมีการจัดกิจกรรมต่างๆทั้งขบวน มวลชน ส่วนราชการแล้วก็ประชาชนในพื้นที่กิจกรรมการประกวดผลผลิตทางการเกษตรเช่นกล้วยหินทุเรียนและก็การแปรรูปผลิตภัณฑ์จากกล้วยหินกิจกรรมการแสดงบนเวทีการจำหน่ายผลิตภัณฑ์สินค้าของกลุ่มแม่บ้านการจำหน่ายสินค้าโอท็อปแล้วก็การจัดนิทรรศการจากหน่วยงานต่างๆในพื้นที่อำเภอบันนังสตาด้วยค่ะโดยกล้วยหินนะคะเป็นของดีอำเภอบันนังสตาถือเป็นพืชเศรษฐกิจของพี่น้องประชาชนในพื้นที่โดยเฉพาะอย่างยิ่งกล้วยหินค่ะมีคุณภาพทางโภชนาการที่มีการยอมรับแล้วก็พิสูจน์แล้วว่า เป็นพืชที่มีโภชนาการสูงอีกทั้งนะคะหลักฐานก็บอกว่าต้นกำเนิดของกล้วยหินได้มีการปลูกในพื้นที่อำเภอบันนังสตาแห่งแรกซึ่งขณะนี้กรมวิชาการเกษตรก็ได้จดทะเบียนสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์กับทางกรมทรัพย์สินทางปัญญากระทรวงพาณิชย์เรียบร้อยแล้วค่ะโดยจะเป็นการส่งเสริมผลผลิตกล้วยหินซึ่งเป็นพืชเศรษฐกิจของอำเภอบันนังสตาให้เป็นที่รู้จักแพร่หลายยิ่งขึ้นส่งเสริมสนับสนุนการแปรรูปกล้วยหินให้หลากหลายยิ่งขึ้นแล้วก็สร้างรายได้ให้แก่พี่น้องเกษตรกรในพื้นที่รวมถึงส่งเสริมของดีอื่นๆของอำเภอบันนังสตาให้เป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางมากขึ้นต่อไปค่ะ